สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว โคบิโก้นะครับ SK 200 Super XM นะครับคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามา 3 คันนะครับ เป็น Super X 2 คัน XM คันหนึ่งนะครับ ปิดตัวโชว์เลยอะ ตัวเดินแรงมากนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เก็บงานให้นะครับ สีเดิมนะครับ เก็บแก้ตูดกระรางน้ำให้นะครับ แล้วก็ มีเก็บแก้สีตูดกระรางน้ำแล้วก็แขนนิดหน่อยนะครับ หรือใครอยากทำสีใหม่ก็มาคุยกันได้นะครับ ราคานะครับ หรืออยากให้ทำแบบไหนนะครับ ราคา 1,450,000 บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 1,100,000 บาทนะครับ ที่เหลือเป็นเงินดาวน์นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เหลือแค่ ทำไฟนะครับแอร์ระบบแอร์เราล้างให้ใหม่หมดแล้วนะครับตีนกระบอกก็ทำแล้วนะครับ เหลือแค่ไฟนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ คันนี้เอกสารครบนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ Super XM เรามีอยู่ 2 คันนะครับ มีอยู่ 2 คันนะครับ Super XM เรามี 2 คันนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ลูกค้าสนใจก็มาดูรถได้เลยนะครับคันนี้นะครับ มีรถเก่าอยาก turn ก็มาคุยกันได้นะครับ อยาก turn เป็นเงินดาวน์หรือว่าแบบไหนก็มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้ากรณี turn รถก็ต้องมาคุยกันที่บ้านนะครับ มาคุยกันที่บ้านได้เลยนะครับ อยากได้ราคาไหนเท่าไหร่นะครับ คุยกันได้นะครับ นี่ครับ ถ้าส่งรูปมาให้ดูยังไงท่านก็ต้องมาดูรถเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมาดูรถเลยนะครับ นี่ครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับช่วงล่างเต็มนะครับ ไม่มีแตกไอ้ลูกกระเลอร์ไม่มีแตกนะครับนี่ ไม่มีควันเลยเดินดิบเลยโอ้โห เกินไป ใครหา XM อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับมี2คันมาเลือกเอาเลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับ อยากให้ทำสีให้หรือว่าอยากเก็บตรงไหนเพิ่มนะครับมาคุยกันได้นะครับนี่ ราคา 1,450,000 บาทนะครับมาต่อรองกันเราอยากได้ราคาไหนนะครับ ซื้อสดลดได้เยอะนะครับซื้อสดนะครับ กรณีซื้อสดทำไมถึงว่าลดได้เยอะนะครับเพราะว่า ไม่ต้องเสียค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ท่านก็ได้ส่วนลดเยอะนะครับ ค่าคนจัดไฟแนนซ์ก็ จะได้ลดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องมีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ก็ลดได้เหมือนกันนะครับราคาก็มาคุยกันได้นะครับ สภาพดีสวยนะครับคันนี้นะครับ ระบบเร็วนะครับ ไม่มีควันนะครับเนี่ย ระบบเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ซีลกระบอกไม่ต้องห่วงนะครับเก็บให้ใหม่นะครับระบบแอร์เช็คให้นะครับของเหลวก็จัดการให้นะครับ นี่ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับก็ตัวนี้ก็ ตาดาว 350,000ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะครับ 30,000นะครับต้นต้นนะครับนี่ วัน สบายๆนะครับ ถ้าใครดาวครึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับก็ ออก2คนผัวเมียสบายๆนะครับ ออกง่ายนะครับไม่ยาก ไฟแนนซ์ไปหาวันเดียวรู้เรื่องนะครับไม่ยากไฟแนนซ์รอไม่นานนะครับไฟแนนซ์ไม่นานนะครับ ไฟแนนซ์เราไม่นานนะครับ ไม่เกินวันหนึ่งนะครับถ้าไฟแนนซ์ไปหานะครับ วันเดียวรู้เรื่องนะครับไปเช็คเครดิตท่านแล้วก็ผ่านไม่ผ่านนะครับ นี่ แป๊บเดียว นะครับ ช่วงนี้หน้างานนะครับใครหาตัวไหนอยู่ก็ มาเลยนะครับช่วงหน้างานนะครับมีรถหลายคันให้เลือกให้ชมนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ บางท่านก็ช่วงหน้างานก็อยากเสริมทัพเป็นคันที่2นะครับหรือว่า บางคนไม่อยากมาดูรถนะครับดูในคลิปก็ไว้ใจนะครับ ก็มีรุ่น6นะครับ ลูกค้านครพนมนะครับไม่มาดูรถนะครับไว้ใจให้เรา โอนเงินมานะครับแล้วก็ ส่งรถเลยนะครับแล้วก็โอนมัดจำมาส่งรถเลยนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน นะครับ วันนี้ก็จะส่งให้นะครับขอบคุณลูกค้าที่อยู่นครพนมนะครับ ที่ไว้ใจนะครับ ไม่มาดูรถเลยนะครับดูแต่ในคลิปนะครับ เป็นโคมัสุนะครับ PC 120 รุ่น 6 นะครับคันนั้นระบบเต็มนะครับ ตรงกลางอากาศสบายนะครับ ขอบคุณ คนหารถใช้เขาก็ดูนี่ครับดูในคลิปนะครับ ดูในคลิปเลยนะครับ เรามีตัวตนจริงนะครับบ้านเราอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับโอนมัดจำโอนอะไรได้หมดนะครับ ถ้าท่านมาแล้วไม่ถูกใจไม่เอารถก็คืนมัดจำนะครับเราไม่มีการกินมัดจำลูกค้านะครับ มัดจำมากี่บาทก็โอนคืนให้นะครับ ไม่มีการกินมัดจำลูกค้านะครับ ยกเว้น กรณีลูกค้า มาทำให้ทำนู่นทำนี่แล้วไม่เอานะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้าว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านยังไงเราก็คืนเงินลูกค้านะครับไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ หรือว่ากรณีแบบไหนก็มาคุยกันได้นะครับ เราคืนเงินมัดจำลูกค้าหมดนะครับเพราะว่ากว่าลูกค้าจะหาเงินได้ก็ลำบากยากเข็นนะครับ เราไม่มีการ กินเงินมัดจำลูกค้าแน่นอนนะครับ ต่อให้มัดจำหมื่น 20,000 30,000ก็คืนหมดนะครับ ใครอยากรู้ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับแบบไหนนะครับ นี่ บอกรายละเอียดหมดนะครับเรื่องไฟแนนซ์นะครับเรื่องไฟแนนซ์เรื่องแบบ เรื่องไฟแนนซ์เรื่อง การจัดการโอนการส่งนะครับ ได้หมดนะครับ เรายินดีให้บริการลูกค้าอยู่แล้วนะครับ รถเรามีหลายคันนะครับ ใครๆก็รู้จักนะครับ อยากซื้อขายแลกเปลี่ยน return ก็มาคุยกันได้นะครับราคาได้ก็ซื้อหมดนะครับราคาไม่ได้ก็เก็บไปขายเองนะครับลูกค้า ถ้าใครอยากขายเร็วก็ขายให้พ่อค้านะครับถ้าใครอยาก ได้เยอะอยากขายเองก็ขายเองนะครับ ถ้าขายพ่อค้าก็ราคาก็ตามพ่อค้า จะซื้อนะครับ เดี๋ยวพาดูช่วงล่างนะครับโอ เค โอเค นี่ โอเคเดี๋ยวพามาดูฟิล์มนะครับฟิล์มนี่ ดินเนี่ยติดนะครับ ลูกกระเลอร์เปลี่ยน1 2 3 4 4ลูกนะครับนี่ฟิล์มสวยๆเลยนะครับลูกกระเลอร์เปลี่ยน ฝั่งนี้4ลูกนะครับ ฝั่งนี้เปลี่ยน2ลูกนะครับ2ลูกนะครับ นี่ครับ ฟิล์มสวยๆเลยนะ นี่ นะฟิล์ม โซ่นะครับลิงยังหนาอยู่บูทไม่มีแตกนะครับนี่ บูทไม่มีแตกโซ่ลิงหนาอยู่นะครับลิงยังพอได้อยู่บูทไม่ถือว่าแตกนะครับช่วงล่างถือว่าสวย นะครับไม่ถือว่าขี้เหร่ช่วงล่างคันนี้สวยนะครับระบบใครอยากดูก็ อยากลองก็มาดูได้นะครับ อยากลองมาดูได้โอเคเลย เฟรมสวยๆนะครับ sprocket หนาๆนะครับ sprocket เต็มๆนะครับ เย้ นี่ ดู sprocket หนาๆเลยนะครับโซ่นะครับ ดูโซ่นะครับบูทไม่มีแตกนะครับนี่ โซ่ลิงหนาอยู่นะครับบูทไม่มีแตก
ระบบดีมากเลยคันนี้
ระบบดีไหมดีเนาะ
ขับมาคันนี้มัน
ฮะ
นิ่ม
ใช่ไหม สีเดิมๆเนาะเก็บแค่ตูดกำลังน้ำนะครับ
ตูดไม่เดิมนะโดนไปหน่อยเก็บตีบ ข้างหน้าเดิมเลยนะ
ปกติแหละตูดติดเก็บเกือบทุกคัน
ตูดลาย
ไม่มีใครว่าจะไม่โดนหรอก
ตูดลายเสีย500
ใช่ตูดลายก็เสีย500แผลละ500ป่ะ นี่ครับ
มีแล้ว
ดูเฟรมนะครับ เฟรมสวยๆนะ
เกม เนี้ย
เฟรมสวยๆ
เกมเดิมเดิม
เฟรมเดิมๆใครอยากให้ทำสีให้ก็บอกได้เลย
สีเดิมเดิม
นะพี่เนาะ
ตัวสุดท้าย
ล้อนำก็อยู่ในซองอยู่
แถวเดิมเลย
ก็โซ่ยังไม่ยืดเนาะ
โตยังหนา
โซ่ยังหนานะครับ นี่ เฟรมนะครับ ให้ดูหมดนะครับเนี่ยเฟรมเก่าสีเขานี่มา เฟรมเก่า ใครอยากทำสีเฟรมก็บอกนะครับนี่ YN12 นะครับ ซีเรียนก็ 13,000นะครับซีเรียน13,000นะครับ13,203นะครับ SK 200รุ่น8นะครับ แห้งเลย เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับเฟรมสวยเหมือนกันนะครับ โซ่หนาเหมือนกันนะครับ บูทไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวพามาดูปั๊ม แห้งไหม แห้งนะครับแห้ง ปั๊มแห้ง ปั๊มแห้งดีนะครับไม่มีเยิ้มเลย อันนี้น่าระบบน่าดีนะนี่ เลยพี่ถ่ายเลย ได้เลยถ่ายก่อนนะ
ถามบอกว่า
ดีมาก
ในโทรศัพท์ดันลงไม่สวยมาตัวจริงสวยกว่า
ใช่ไหม
เออก็บอกที่แต่ที่อ่ะเอาว่าไอ้เสียนายซื้อโทรศัพท์ใหม่
<laughs> ซื้อใหม่แล้วไง
แล้วว่าตัวจริงส่วนตัวจริง
ไม่ อันนั้นโทรศัพท์เก่าไง
อ๋อ
อันนี้โทรศัพท์ใหม่
เพราะว่าตัวจริงมันสวยเลย
ใช่ก็บอกว่ารถถึงบ้านแล้วเมื่อวานบอกก็ดีมากว่ะ
ในรูปงานไม่สวยเลยตัวจริงสวยกว่า
เออ เอวแห้งๆเลยอะ เอวแห้งมากเลย ดูอ่ะ แปรก็แห้ง เฟืองสวิงก็แห้ง เดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ไม่มีไอ ภาพดี ใครหาคันนี้อยู่นะครับใครหา XM อยู่นะครับไม่ผิดหวังนะครับ200ก็มีอยู่2คันนะครับ200 Super XM มี2คันนะครับ ไป140เรามีอยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็140 Super X มีคันหนึ่งนะครับสีเดิมๆเลยนะครับปูหมาไม่มีร้าวแตกนะครับ สภาพสวยจัดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับมาดูคันนี้ได้ดู ภายในนะครับ ภายในเก็บระบบแอร์ให้ใหม่หมดแล้วนะครับเย็นฉ่ำนะครับ เก็บระบบแอร์ให้นะครับ เย็นนะครับ ชั่วโมง นะครับ 10,622 ชั่วโมงนะครับ ใครหาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานให้อีกนะครับ ภายในเดี๋ยวเก็บให้ทำความสะอาดให้นะครับ ใครซื้อนะครับ เดี๋ยวเก็บให้แต่ระบบแอร์เราก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับ อยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ ย้ำนะครับ 0623388688 นะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ